สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นะเป็นวันมาฆบูชานะครับ ก็ชาวดูดาวอย่างเราก็จะรอตอนเย็นตอนคืนขึ้นไปนะ เพราะว่าเป็นโอกาสดีที่จะได้เห็นดวงจันทร์เต็มดวงนั่นเองนะครับสำหรับดวงจันทร์เต็มดวงนี้ก็มีข้อสังเกตข้อควรระวังอยู่เหมือนกันนะ เรื่องของแสงสว่างที่ มันจะค่อนข้างจะสว่างมากนะครับ ก็เขาจึงให้ฟิลเตอร์ในการกรองแสงดวงจันทร์มาเขาเขาเขียนไว้เลยว่าเนี่ย Moon เห็นเลยว่า Moon เพราะว่าบอกว่าให้เราเนี่ยใช้กับดวงจันทร์โดยเฉพาะนั่นเองนะครับ เพราะว่าในคืนดวงจันทร์เต็มดวงเนี่ย มันสว่างมากแล้วมันอาจทำให้เรา เอ่อเป็นอันตรายต่อสายตาเราได้เขาจึงให้ ฟิลเตอร์กรองแสงมานะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการชมไม่ให้เมื่อยล้า แล้วก็ เพิ่มความคมชัดได้ทางหนึ่งด้วย เพราะว่ามันช่วยตัดแสงรบกวนออกไปนะฮะ ก็อย่างที่เคยบอกไปครับว่ากฎข้อหนึ่งของการใช้กล้องดูดาวเนี่ยคือห้ามส่องดูดวงอาทิตย์เด็ดขาด เพราะว่าทำให้ ตาบอดได้นะครับ เพราะว่าแสงสว่างมันจ้ามาก แล้วก็อย่าลืมว่าดวงจันทร์เนี้ยในคืนเต็มดวงที่มันสว่างมากๆเนี่ย มันก็สะท้อนแสงมาจากดวงอาทิตย์นั่นเอง ดังนั้น แนะนำใช้ฟิลเตอร์นี้ในการรับชมผ่านกล้องนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการใช้นะมันติดตั้งยังไงนะ มันติดตั้ง กับเลนส์ตาตัวนี้นะถอดออกมาครับ ถอดออกมาครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้ฮะใส่ ด้านในของตัวเลนส์ตานะฮะใส่ข้างในนะครับเนี่ยฟิลเตอร์นี้ใส่ข้างในมันเป็นเกลียวนะก็ประกอบเข้าไปแล้วหมุนได้เลยนะ หมุนได้เลยครับ แบบนี้ฮะนี่ครับ เสร็จแล้วครับ ก็จะเห็นเป็นสีเขียวๆเนาะ ข้างใน ส่องผ่านเลนส์ตาไปก็เป็นสีเขียวๆแบบนี้เอ่อฟิลเตอร์ใครสีอะไรมันก็จะเป็นสีนั้นนะมันมีหลายสีนะครับอ่ะก็เสร็จแล้วก็ใส่ประกอบเข้าเลนส์ตาเหมือนเดิมนะ เท่านี้ครับเสร็จแล้วพร้อมที่จะดูดวงจันทร์เต็มดวงอย่างปลอดภัยสำหรับคืนนี้ก็ขอให้ดูดวงจันทร์เต็มดวงที่สวยงามกันอย่างปลอดภัยและมีความสุขทุกท่านนะครับแล้วใครที่มี คำถามอะไรไว้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมนะครับชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากคุยคอมเมนต์นะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ